ทหารมีกี่นายนะ
หนึ่ง
สอง
สามสี่
จ่าจะให้ร้องเพลง มีเลขของตัวเองเข้าใจไหมครับ
ครับ
ปฏิบัติ
หนึ่งคนคนนี้ คนที่ผิดหวัง
ดีมาก
ถูกหลอกหักหลัง จากคนไว้ใจ
ผ่าน
สองมือกราบลงที่ตรงเนื้อ
ได้ได้ไงวะ
เทพบาทยาโม
ผ่าน
สามมือ
ไอ้ มึงคนที่ไหนมีสามมือฮะ
มาทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งตำตาปิบปิบ
เออ
น้องอายุ30
ผ่าน
พี่จอดแพคอย แม่สาวน้อยในตาสีสี
เดี๋ยวกูไม่เคยฟังนะ มึงไปฟังอัลบั้มไหนมา
พ่อเขาจอดมา
เรียตาสีโศก เอาใหม่มีเลขสี่
พอแฟนแต่งงานฉันเลยอกหัก
จะมีเหรอ
หนี ความช้ำหนัก
ระวัง
มาพักอยู่โรบุรี โรงแรมชั้นสอ
เลขสี่
ง
สอง
เข้าจองที่ห้องเบอร์สี่
สุดยอด
หลับตานอนทอดทอนหรือดี นอนที่นี่สองคืนแล้ว
เก่งมาก ผ่าน
พอคืนที่สามสองยามก็ว่าที่ห้องเบอร์ห้า
เฮ้ย เอาคนละเพลง มั่วตัวไปหมดแล้ว
ห้า ห้าห้า
เก่งมากเลยคนนี้ สุดยอด
ได้
อยู่ที่สติ
เจ้าพ่อเชียงไฮ้
หายไปไหนคนแล้ว จ่าดูแล้วนะ พวกเองเนี่ยยังไม่พร้อมกัน
ฐานใหม่ครับจ่า
ออกไปยังไงก็ตายกัน
แล้วทำไงฮะ
เดี๋ยวจ่าเนี่ยจะเรียกทหารรุ่นพี่มาฝึกเป็นตัวอย่างให้พวกเองดู
โอ้ดีครับ
ดีไหม
ดีครับ
ขอเชิญ พลเอกอนุพงษ์ชาติโป๊ะ
เฮ้ยพลเอกเลยเว้ย
เอกเลยว่ะ
โอ้
โอ้ย
ทหารทั้งหมดทำความเคารพ สุดยอดมาก
โอ้โห
จ้า
พลเอกเลยครับเนี่ย
ว่า
มาทำความเคารพดิ
ทำความเคารพใคร
ก็เนี่ยพลเอกเนี่ย
ก็พลเอกไง
เอาแล้วจ่าไม่ทำความเคารพล่ะจ่ายศน้อยกว่า
ทำไมอ่ะ
เขายศใหญ่กว่าเขาเป็นพลเอก
ไม่ใช่มันก็พลทหารทั่วไปแหละแต่ว่ามันชื่อไอเอก
อ่ะ
แล้วเรียกมันพลเอก
ขอบคุณรางวัลที่ดานะครับ
เอาทหารธรรมดาแต่ชื่อไอเอก ไอเอก หูไปไหนอะมึงอะ ผ่านสงครามมาเยอะเนาะ
ผ่านมาเยอะ
สุดยอด
เตรียมรับคำสั่งต่างๆเข้าใจไหมครับ
ใช่ครับ
วันนั้นนะ โอ้ยยังไม่ได้ยาอ่ะ ไอ้ไม่เอา เอ้ยไอ้เราไม่ได้เองนี่เอาหัวยังอ่ะ อะนะอ่ะ ปฏิบัติ
ฟังดูเรื่องด้วยเหรอวะ
โอ้ ยอด
เฮ้ย
ไอ้ทั้งกองร้อยมันรู้กันสองคนน่ะ
เฮ้ยเขาฝึกมานาน
ยอดเลยอะ
โอ้จ่าเก่งมากเลยฮะ
เดียวได้ไหม
คนต้องฝึกอันนี้มันเป็น
ขออีกรอบได้ไหมครับ
รหัส
รหัสประจำฐาน
รหัส ขอดูอีกรอบ
ขอดูอีกรอบหนึ่ง
ครับผม
เตรียมรับคำสั่งจากจ่าเข้าใจไหมครับ
ได้ครับ
กูคุยกับไอ้เอกไม่ได้คุยกับมึง
ยากอ่ะ
หีนี่มันจะกูดีอ่ะ
ฮะ คำแรกเลยนะครับ
ฮีฮี
ฮี
ฮีนี่แปลว่าอะไร
เตรียมรับคำสั่งเราต้องออกแนวหน้า
หีงูด้วยนะ
อย่าเถียงจ่าดิจ่ารู้จ่าเรียนมา
เสียงในหัวจ่าเขา
โอ้ฮี ฮีแปลว่ารับคำสั่ง ว่าดิพ่อจ๋ารับทุกคืนเลย
เอาออกลาดตระเวน
ลาดตระเวน
อ่ะ
อะไรวะ หีนี่มันดูดิอย่า
ได้อยู่
ไปได้อย่าเอา เดี๋ยว เจ้าอ่ะอ๋อนั่นว่า อันนั้นว่าอ่ะโอ้ยหาจุจ้า เชียร์อยากช่วยอ่ะ ปฏิบัติ
อืม ไหวไหม
จ่าเก่งมากเลยอ่ะ
เตะเฉย
อันนี้คือ มัน
เก่งจริงอ่ะ
ทุกคนต้องทำแบบนี้ปะ
โอ้แต่ว่า
จำไม่ได้
จำท่าแรกไม่ได้ขอดูอีกเที่ยวนะครับ
ขออีกรอบได้ไหมครับ
ขอดูเที่ยว
ครับผม
ไหวไหม
ไหวครับ
ปากสั่นมาเลยเอก
เอาหน่อยไอ้กบ
ขอแบบครูใหญ่เลยอ่ะ
ผู้ใหญ่อะนะ
ครูใหญ่เลย
เอาหน่อยไอ้กบอ่ะเต็มที่
เฮียมัง โอ้
จามแล้วเนี่ย
เชียร์ไปไป ไอ้เอาไอ้เอา โอ้
เนี่ยมีไล่พ่อด้วย ไป
ไอ้อา
อ่ะ
ปฏิบัติ
ช่วงนี้ ไม่หนักแน่นเหมือนเดิมเลย อ่ะ
เฮ้ยใหม่รอบนี้เบาจังเลย
สงสัยเหนื่อยหรือเปล่า
เหนื่อยเริ่มเหนื่อยหลายเที่ยว
เกียรติจ่าครับจะเป็นเกียรติอย่างมากเลย
ครับ ทำไมอ่ะ
ผมอยากให้เอกสั่งจ่าและให้จ่าทำครับ
เออ ก็ดีนะ
เออ
จ่าทำให้ดูดิ
อยากดูกันใช่ไหม
ครับ
เป็นตัวอย่างให้กับรุ่นน้องครับ
ได้ อ่ะเอกสั่งจาก ทาง เตรียม
เฮ โกซิตี้ อับดาฮี โชลิงเก เย บาดนาฮี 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 เยเยบาดนาฮี
มึงนี่มาเปลี่ยนหน้าจ่าได้ไงเนี่ยฮะ
มันแปลว่าอะไร
มันแปลว่าอะไรวะเอก
จ่าน่ารัก
อ๋อ
อ๋อนาฮีแปลว่าน่ารัก
ใช่
และถ้าเกิดน่ารักมากๆอ่ะ
บางทีเยิ้มเยิ้ม
<laughs> เสียงสั่น
ไม่ต้องไปขนาดนั้นก็ได้
ต้องเล่นเสียงด้วยเหรอ สุดยอดเลยจ่า
อ่ะ ขอเชิญพลเอกไปพักได้
โอ้โห ขอบคุณพลเอกนะครับ ปรบมือให้หน่อย
เก่งว่ะ
โอ้โห